สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ช่องหนุ่มบ้านนาหาเรื่อง ผมก็มีเรื่องราวข่าวคราวดีๆ มาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรกันอีกแล้วนะครับว่าจะเป็นข่าวดีอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปพบกับน้องเขาเลยครับ
วันนี้นะคะก็มีข่าวมาแจ้งเช่นเคยสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราทุกท่านนะคะ ซึ่งในกรณีของเกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะ ที่เคยได้เข้าร่วมโครงการประกันรายได้ยางพาราเฟสที่ 1 หรือว่าระยะที่ 1 นะคะ ในส่วนของโครงการประกันรายได้เฟสที่ 2 จะมีการโอนเพิ่มเติมดังต่อไปนี้นะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ มาฟังรายละเอียดพร้อมกันเลยนะคะ ก็คือสำหรับโครงการประกันรายได้ยางพาราเฟสที่ 2 หรือว่าระยะที่ 2 นะคะ ก็จะมีดังต่อไปนี้สำหรับงวดที่ 1 ของเดือนตุลาคม 2563 โอนเพิ่มเติมในส่วนของที่ยังตกค้างก็คือ 73,393 ราย ในวันที่ 8 มกราคม 2564 ส่วนตัวเลขจำนวนในการโอนอาจจะมีการคลาดเคลื่อนนะคะสำหรับงวดที่ 1 จะมีการโอนเพิ่มเติมในวันที่ 8 มกราคม 2564 ค่ะสำหรับงวดที่ 2 เป็นของเดือนพฤศจิกายน 2563 จะมีการโอนเพิ่มเติมในส่วนของที่ยังตกค้างจำนวน 53,470 ราย ในวันที่ 8 มกราคม 2564 เช่นกันนะคะสำหรับตัวเลขจำนวนในการโอนอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเช่นเคยนะคะสำหรับงวดที่ 2 นะคะ งวดที่ 1 และก็งวดที่ 2 ตัวเลขอาจจะไม่เป๊ะเหมือนอย่างที่ได้กล่าวมานะคะ อาจจะมีการคลาดเคลื่อนบ้างสำหรับที่จะโอนในวันที่ 8 นะคะ 8 มกราคม 2564 นี้ จะเป็นเกษตรกรที่เคยเข้าร่วมโครงการประกันรายได้เฟสที่ 1 แล้วนะคะ ซึ่งส่วนนี้จะต้องขึ้นทะเบียนแล้วก็แจ้งข้อมูลภายในวันที่ 12 สิงหาคม 2562 เป็นข้อมูลส่วนตัวไม่สามารถที่จะนำไปอ้างอิงกับหน่วยงานราชการ หรือว่าการยางแห่งประเทศไทยได้นะคะแต่ในส่วนของเกษตรกรชาวสวนยางพาราที่แจ้งข้อมูลหลังวันที่ 12 สิงหาคม 2562 แต่ภายในวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 หลังจากผ่านการรับรองสิทธิ์นะคะ จากคณะทำงานระดับตำบลเรียบร้อยแล้ว น่าจะมีการทยอยโอนตั้งแต่วันที่ 15 มกราคม 2564 ตามลำดับรายละเอียดที่ตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้วตามรายชื่อ ที่แต่ละสาขาส่งเข้าส่วนกลางนะคะ ซึ่งไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าเกษตรกรชาวสวนยางพาราท่านใดอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่ และก็จะโอนวันที่เท่าไหร่ อันนี้ไม่สามารถตอบได้จริงๆนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีข่าวมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ชาวสวนยางพาราเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะวันที่ 8 มกราคม 2564 นี้ เป็นการโอนเพิ่มเติมสำหรับงวดที่ 1 และก็งวดที่ 2 ซึ่งเกษตรกรที่จะได้รับเงินก็คือเป็นบุคคลที่เคยได้เข้าร่วมประกัน โครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราเฟสที่ 1 หรือระยะที่ 1 มาแล้วนะคะ สำหรับงวดที่ 1 และก็งวดที่ 2 ของเฟส 2 ก็จะได้รับเพิ่มเติมในวันที่ 8 มกราคม 2564 สำหรับคนที่ยังไม่ได้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีข่าวมาแจ้งเพียงเท่านี้ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะอ๋อแล้วก็ขอขอบคุณข้อมูลนะคะ จากเพจคนเดินดินนะคะ ที่มีการแจ้งข้อมูลให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้ทราบกันค่ะ